สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่15เดือน เมษายน 2565นะครับเป็นวันหยุดในช่วงเทศกาลวันหยุดปีนี้ก็ทักทายคุณผู้ฟังกันสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเดินทางอยู่ระหว่างบางท่านอาจจะเริ่มทยอยกลับแล้วนะครับแต่ว่าบางท่านก็อาจจะยังอยู่ในพื้นที่ยังไงก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของมาตรการในการดูแลตัวเองที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยโดยเฉพาะปัญหาโควิด ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มแล้วไม่ขับนะครับหรือแม้กระทั่ง การดูแลตัวเองในเรื่องของการออกกำลังกายการขับรถก็อย่าให้ง่วงนะครับง่วงก็จอดนอนก่อนนะครับมีสถานที่ให้ท่านได้พักผ่อนกันเยอะแยะไปหมดเลยตามข้างทางนะฮะ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวช่วงแรกของรายการเราก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการค้นพบ ไมโครพลาสติกในเลือดมนุษย์เป็นครั้งแรกของโลกนะครับคืออะไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีวันดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงครับจะเป็นช่วงเล่าอนาคตวันนี้เรื่องของ นักวิทยาศาสตร์นะครับได้มีการถอดรหัส จีโนมมนุษย์เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับ ศาสตราจารย์วสันต์จันทราทิตย์หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าอนาคตนะครับ ธนาคารออมสินครับออกสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด -19 นะครับสามารถที่จะยื่นขอกู้ รายละไม่เกิน 10,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนพร้อมกับได้รับเงื่อนไขพิเศษนะครับคือไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแล้วก็ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้ครับยังผ่อนปลนให้ผู้ขอสินเชื่อเนี่ยไม่ต้องชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ยในช่วง6งวดแรกอีกด้วยนะครับกำหนดระยะเวลาการชำระคืนนาน2ปีด้วยกัน ซึ่งได้เปิดให้ขอสินเชื่อแล้วนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo เท่านั้นนะครับ สำหรับขั้นตอนในการดำเนินการนั้นนะครับขั้นที่1จะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โดยระบบเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดวันนัดหมายกับลูกค้าที่ล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็กดยื่นขอกู้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนที่2ก็จะเป็นการ เข้าไปในแอปพลิเคชันเพื่อขอกู้ตามกำหนดที่ได้มีการนัดหมายกันเอาไว้นะครับแล้วก็ธนาคารจะแจ้งผลการพิจารณาสินเชื่อของท่านให้ทราบในวันถัดไปนะครับผ่านแอปพลิเคชัน MyMo หรือว่าจะเป็นทาง SMS ก็ได้โดยผู้ที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อสามารถ ที่จะทำสัญญากู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันหรือว่า Digital Contract แล้วก็รับเงินเข้าบัญชีได้ทันทีนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 แล้วก็ที่ Facebook เข้าไปที่ GSB Society ก็ได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นรถออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟัง และ สำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจของเล่าสู่กันฟังอีกด้วยนะครับท่านผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปทางหน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมานะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อ SME ทั่วไปและธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับในวงเงิน 500,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญานะครับโดยขณะนี้ ได้มีการขยายระยะเวลาในการขอสินเชื่อดังกล่าวออกไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลคุณผู้ฟังครับ ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อ SME ทั่วไปและธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับซึ่งสินเชื่อนี้จะมีวงเงิน 500,000 บาทด้วยกันอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยธนาคารออมสินได้ ขยายระยะเวลาในการขอสินเชื่อดังกล่าวออกไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นะครับ นี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อ SME ทั่วไปและธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งมีวงเงิน 500,000 บาทจากธนาคารออมสินนั้นนะครับ จะ คิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีจาก วันที่14 เมษายนเมื่อวานนี้นะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดพิษณุโลกครับขอแสดงความยินดีกับคุณสายหยุดสุวรรณกาสาด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ธีบรรดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องราวของไมโครพลาสติกในเลือดมนุษย์ซึ่งมีการพบเป็นครั้งแรกของโลกเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ท่านผู้ฟังครับ
ครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณหมอฮะ
ก็ ผมคิดว่าณขณะนี้เองจริงๆนี่ก็คือในขณะที่เราใช้ชีวิตที่ พูดง่ายก็คือมีองค์ประกอบต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการใช้อาหารการกินต่างๆที่มันมีการดัดแปลงจากธรรมชาติอันนั้นคือส่วนหนึ่งส่วนที่สองนี่ก็คือองค์ประกอบในหลายๆอย่างอย่างกรณีของบรรจุภัณฑ์ต่างๆเราก็พยายามที่จะหาว่าบรรจุภัณฑ์ประเภทไหนที่มันน่าจะเหมาะ
ครับ
ในการที่จะพูดง่ายก็คือหลักๆเลยก็เรื่องของการบรรจุเรื่องของอาหารการกินนะฮะทั้งในขณะที่กินทันทีหรือว่าจะต้องเก็บสำรองไว้เพื่อที่จะ ทานในอนาคตหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการ วางแผนในเรื่องของการ โลจิสติกเรื่องของการขนส่งอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ว่ามันก็ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่
ครับ
มันก็ไม่ใช่อย่างหนึ่งละหลายหลายรูปแบบนะฮะในการที่จะทำให้เกิดความเหมาะสมแล้วก็มีการประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุด
ครับ
นะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เลยมากลายมาเป็นว่าเราก็ค้นพบในเรื่องของการที่ว่าการที่ใช้พลาสติกเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนด้วยเนี่ยในบางส่วนเนี่ย
ฮะ
มันก็มีลักษณะของการที่จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็มีความเหมาะสมอะไรต่างๆในหลายๆส่วนแต่คราวนี้ <coughs> มันก็มีอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราใช้พลาสติกมาในห้วงระยะเวลา หลายสิบปีที่ผ่านๆมาเนี่ย ในส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าโดยองค์ประกอบของตัวพลาสติกเองเนี่ยมันก็เป็นพวกไฮโดรคาร์บอนอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยลักษณะอย่างหนึ่งและที่องค์ประกอบที่เองเนี่ยในลักษณะของการคงตัวของเขาเองเนี่ยมันก็อาจจะมี
ครับ
ในส่วนใหญ่แต่มันก็ยังมีส่วนย่อยส่วนเล็กๆหรือบางอย่างที่มันมีโอกาสในการที่จะ ย่อยลงไปในระดับหนึ่งแต่การไปออกจากระบบแล้วก็
อืม
turn ไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรทีนี้สิ่งที่เราบอกว่าเรามีการพบเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของ
ครับ
การที่เรามีเรื่องของการทำเก็บข้อมูลทางด้านการวิจัยนะครับของทางยุโรปนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของ ที่ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับหรือฮอลันดานะฮะที่เราเคยได้ยินสมัยเก่านะครับที่ในประวัติศาสตร์บ้านเราเองเนี่ยที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยที่มหาวิทยาลัย Vrije University นะฮะของอัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็เขาก็มีการประเมินนะในการที่จะเก็บตัวอย่างเลือดของมนุษย์นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างมาจาก ผู้ที่เป็น ลักษณะของการบริจาคโลหิตนะ22 รายนะซึ่งส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นประชากรที่อยู่ในวัยกลางคนนะครับ
อืม
คือยังกำลังวังชายังแข็งแรงอยู่นะฮะแล้วก็เราก็พบเขาก็พบว่าใน 22 คนเนี่ยมีอยู่ 17 คนเนี่ยพูดง่ายคือคิดเป็น80%เนี่ย มีการปนเปื้อนมีไมโครพลาสติกอยู่ในกระแสเลือด
ครับ
นะซึ่งในจำนวนเหล่านี้เองเนี่ยเขาก็ไปดูแยกย่อยตรงนั้นอีกดูอีกทีนึงนะครับว่า แล้วองค์ประกอบในนั้นเองเนี่ยมันมีอะไร
ครับ
นะครับก็พบว่าในครึ่งหนึ่งของที่มีการปนเปื้อนเนี่ยมันเป็นพลาสติกประเภท PET นะฮะหรือว่า PET นะครับที่มีใช้ทั่วไป
อ๋อ ตกใจ
นะฮะ
<laughs> ผมนึกว่าเพชร
ไม่ใช่
<laughs> อัญมณี
ไม่ใช่เพชรที่จะมาใส่แต่เป็น
PET นะฮะ PET
PET นะฮะ
ครับครับ
ก็คือองค์ประกอบที่มันอยู่ในขวดน้ำพลาสติกนั่นแหละครับ
อ๋อตกใจหมดแหม
เป็น ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเขา เป็นพลาสติกประเภทเพชรนะฮะอะไร
ฮะ
นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่จะใช้คำว่ารีไซเคิลเป็นเบอร์หนึ่งอะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็พบว่า
ครับ
มันมีการปนเปื้อนอยู่ประมาณ1 ใน 3นะครับของ
ครับ
ใน17ตัวอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นประเภทโพลีสไตรีนนะครับซึ่ง
อืม
ใช้ทั่วไปอยู่ในกล่องบรรจุอาหาร นะครับหรือว่าในส่วนของพวกจานแก้วถ้วยโอมอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งสัญลักษณ์ของการรีไซเคิลเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะใช้เบอร์6นะครับอันนี้เราจะเจออยู่
ฮะ
ประมาณ1 ใน 3เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประมาณ1
ครับ
ใน 4ของตัวอย่างเนี่ยเราก็จะพบในส่วนของ โพลีเอทิลีนนะครับซึ่งก็พบอยู่ในทั่วไปในเรื่องของถุงพลาสติกนะครับซึ่ง
ครับ
ในสัญลักษณ์ของรีไซเคิลเนี่ยจะใช้เบอร์2และเบอร์4นะครับ
อืม
ซึ่งตัวนั้นมันก็บ่งบอกให้เห็นว่าการค้นพบตรงนี้เนี่ย ส่งสัญญาณว่าไมโครพลาสติกเองจริงๆเนี่ยมีโอกาสในการที่จะปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์นะครับโดยเฉพาะในส่วนของการที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันจะไปอยู่ในกระแสเลือดทั่วร่างกายของมนุษย์นะซึ่งตรงนี้เองก็เพียงแค่ว่า
ครับ อืม
ตรงนี้อาจจะมีโอกาสนะครับในอนาคตแต่ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่า ผลกระทบที่เป็นในเรื่องของความรุนแรงต่อสุขภาพเองจริงๆมีมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากว่าที่เราพบเองจริงๆตรงนี้เนี่ยยังเป็นท่านที่ยังมีสุขภาพร่างกายที่ยัง
อืม
ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่
ครับ
นะครับตอนนี้เองจริงๆเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังจะส่งสัญญาณว่าเราใช้พลาสติกกันค่อนข้างเยอะในปัจจุบัน
ครับ
โอกาสที่เราจะ มีไมโครพลาสติกอยู่ในกระแสเลือดของประชากรทั่วไปเนี่ยอยู่พอสมควรซึ่งในอนาคตเองก็คงจะมีการติดตามข้อมูลแล้วก็มีการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆอยู่
อืม
พอสมควรเพื่อที่จะให้เห็นว่าผลกระทบต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในเงื่อนไขเรื่องของการใช้พลาสติกเองจริงๆเนี่ย
ครับ
มันอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้คือ
อ๋อ
ที่จะเกี่ยวข้องว่าเป็นการส่งสัญญาณว่า เราอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะในเรื่องของการ
ฮะ
ใช้พลาสติกโดยเฉพาะพลาสติกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการบริโภคอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
ครับ โหคุณหมอถ้ามันเล็กขนาดเข้าไปปนอยู่ในกระแสเลือดอยู่ในเส้นเลือดได้เนี่ยมันขนาดไหนฮะมันนิดเดียวเองมองไม่เห็นเลยมั้งครับคุณหมอ
ก็โดยลักษณะส่วนหนึ่งก็คือณขณะนี้เองเนี่ยด้วยความที่มันไม่ใช่เชื้อโรคมันไม่ใช่
อ่าฮะ
ตัวจะไปทำอันตรายอะไรแต่มันมีเพียงแค่ว่า เสมือนหนึ่งว่า คล้ายๆกับเวลาเราดื่มน้ำหรือว่าเราอะไรสักอย่างหนึ่งที่
ครับ
ที่เป็นการบริโภคเนี่ยมันก็ส่วนเหล่านี้เองจริงๆเนี่ยมันก็ถ้ามันเป็นเพียงแค่ว่าเอาเป็นเพียงแค่เส้นใย
ฮะฮะ
ก็เรารู้ว่าตัวเส้นใยของอาหารพวกผักผลไม้อะไรต่างๆพวกนี้มันก็ยังมีองค์ประกอบมีส่วนช่วยเหลือของเราอยู่ว่าโอเคมันเข้าไปแล้วมันก็ช่วยกวาด
ครับ
นะฮะแต่ว่าให้ช่วยกวาดของเสียออกจากลำไส้ของมนุษย์นะฮะแล้วก็ลากเอาไอ้พวกที่เป็นตะกอนต่างๆทั้งหลายแหละที่เป็นเล็กๆอะไรต่างๆพวกนี้ออกมาจากลำไส้ออกมาในรูปแบบของอุจจาระอะไรต่างๆพวกนี้ไอ้นั่นมันก็ดีไปแต่บังเอิญ
อืม
ว่าในส่วนของไมโครพลาสติกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกวาดตรงนี้ออกมาได้เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งก็คือด้วยความที่มันเล็กมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเล็กมากปุ๊บเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะ ถูกดูดซึมเข้าไปในระบบนะครับพูดง่ายคือระบบร่างกายของเราก็คือในแหละก็คือระบบของเส้นระบบเลือดระบบไหลเวียนของเลือดอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยซึ่งมันก็ในบางส่วนเองเนี่ยมันก็จะถูกขับออกมาทางด้านไตด้วยเช่นกันซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็ยัง
อือหือ
ไม่ได้มีเรื่องของการวิจัยการขับออกมาทางปัสสาวะอีกหรือไม่อย่างไร แต่ตอนนี้เราพบว่ามันมี ในเลือดแล้วแต่ว่า
ครับ
ในอนาคตต่อไปนี่อาจจะมีทีมวิจัยที่จะมาดูว่าอ้าวโอเคแล้วทีนี้มันมีการขับออกจากทางไตได้ไหมอะไรต่างๆอันนั้นก็ต้องไปว่ากันตรงนั้นอีกทีนึงว่า
อืมครับ อาใช่ๆ
แล้วแต่มันเข้าได้มันก็คงจะมีออกหรือ ออกจากร่างกายแล้วมันจะไปอยู่ไหน
ฮะ นั่นน่ะสิ
อะไรละ นะครับ
นั่นน่ะสิครับผมกำลังหลับตานึกถึง นิ่วคุณหมอนิ่วที่มัน เรียนกันมาว่ามันเกิดจากการเกิดตะกอนสะสมแล้วก็ว่ากันไปจนกระทั่งไปอุดตันท่อปัสสาวะอะไรทำนองนี้ โอกาสที่มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นมันก็พอจะมีอยู่ไหมครับคุณหมอครับหรือว่ายังไม่อยากตั้งสมมติฐานแบบนี้คุณหมอครับ
มันคือมันก็คงจะเป็นคล้ายๆกับสารอาหารประเภทต่างๆนะฮะ
นั่นสิครับ
คือจริงๆสารอาหารประเภทต่างๆคราวนี้มันก็ต้องไปอยู่เราคงต้องไปดูในส่วนขององค์ประกอบต่างๆของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่
ครับ
นะ
ครับ
ว่า มันจะมี แร่ธาตุอะไรบางอย่างไหมที่มันเป็นตัวที่จะไปจับนะคล้ายๆพวกธาตุแคลเซียมพวกอะไรต่างๆที่มันมีข้นสูงหรือว่าอะไรต่างๆในอันนี้หลายๆส่วนที่บางทีเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อาหารการกินบางอย่างโดยเฉพาะพวกใบอ่อนของต้นไม้ พวกไม้เนื้อแข็งต่างๆพวก
ครับ
ผักที่อยู่ตามพื้นบ้านทางอีสานเนี่ยที่เขาเรียกว่าพวกผักเม็กผักกระโดนผักกระเดา
อืม
อะไรเงี้ยที่อยู่ในเนื้อเพลงของอีสาน
ครับๆๆ
แล้วก็บรรดาเหล่านั้นเองเนี่ยมันมีพวกสารพวกแคลเซียมพวก อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยออกซาเลตอะไรต่างๆพวกนี้อยู่เยอะพอสมควรและทีนี้เวลาเราบริโภคพอเราบริโภคค่อนข้างจะเยอะแล้วก็บ่อยๆนะฮะอะไรต่างๆลักษณะนี้แล้วองค์ประกอบอาหารอื่นๆเนี่ย มีไม่ค่อยจะสมดุลแล้วก็การขับถ่ายของเราออกมาเนี่ยออกมาได้ไม่เต็มที่
อืม
มันกลายเป็นว่ามันเป็นการไปจับเป็นตะกอนนะฮะแล้วก็กลายเป็นเรียกว่าเป็นออกซาเลตอะไรออกซาเลตที่กลายเป็นนิ่วนะอยู่ในส่วนของ ในท่อไตบ้างหรือว่าในหรือแม้กระทั่งในกระเพาะปัสสาวะอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือกลายเป็นนิ่วของคนภาคอีสานนะครับเหมือนสมัยเก่าๆที่เราเคยเห็นนิ่วในไตเองหรือว่าในกระเพาะปัสสาวะซึ่งมีขนาดใหญ่โตมโหฬารนะเพราะแต่ก่อนในเทคโนโลยีเรื่องของการ
ครับ ครับ
ตรวจพิสูจน์ว่ามีเรื่องของนิ่วในไตหรืออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเราอาจจะไม่มีไม่เยอะมันก็เลยทำให้
อืม
นิ่วขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ย เราเจอได้แล้วเราต้องแก้ไขโดยการต้องผ่าตัดแต่ทุกวันนี้เองเนี่ยเราจะเจอพวกนั้นเนี่ยน้อยลงเนื่องจากว่าเรามีเทคโนโลยีเรื่องของการทำอัลตราซาวด์มีเทคโนโลยีในเรื่องของการ
อืม
ดูแลในเรื่องของการใช้เครื่องสลายนิ่ว
ครับ
มันเป็นต้องเรื่องของการผ่าตัดแต่กรณีของไมโครพลาสติกเนี่ย
ยังไม่เจอ
มันก็ต้องมีการติดตามกันตรงนั้นดูอีกทีนึงนะ
อืม
มันเสมือนหนึ่งว่าด้วยความที่มันเป็นสารแปลกปลอมที่มันเข้าไปในร่างกายแต่การที่มันเข้าไปในร่างกายที่มันเป็นแปลกปลอมเหล่านั้นเองเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างอย่างไรอะไรต่างพวกนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนที่ ก็จะต้องมีการติดตามต่อไปนะฮะแล้วก็
อืม
ตรงนี้เองส่วนหนึ่งเราก็จะได้นำข้อมูลเหล่านี้เนี่ย ในการที่จะพูดง่ายคือป้อนกลับไปให้กับทางหน่วยผู้ผลิตนะครับว่าโอเคเขาอาจจะต้องมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่นะว่าจะทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดกรณีของการมีไมโครพลาสติกเนี่ยหลุดออกมาในสภาพแวดล้อมหรือว่าหลุดออกมาในขณะที่มีการใช้งานอะไรต่างๆ
ครับ อืมครับ
ต้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็พยายามที่จะต้องมีการติดตามอย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ใช่ว่าหลงระเริงอยู่กับการใช้มันจนกระทั่งเราเกิดความเคยชินแล้วมันกลายว่าเราไม่ใช้ไม่ได้อะไรต่างๆแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ช่วงที่ยังระหว่างรอเนี่ยคุณหมอครับอย่าเพิ่งไป ผมใช้คำว่าไงดีอย่าเพิ่งไปรังเกียจน้ำที่มาจากขวดพลาสติกใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับเพราะจริงๆมัน พูดง่ายก็คือ
กลัวจะกลัวเกินเหตุซะก่อน
ให้คำนึง ว่ามันมีโอกาสได้แต่ทีนี้ที่
อืม
ก็คือว่าอันที่สำคัญที่สุดณปัจจุบันเองจริงๆก็คือว่า อยากให้ พวกเรานะครับได้คำนึงถึงว่าการที่จะใช้ประโยชน์เหล่านั้นเองเนี่ยขอให้ใช้ตามพูดง่ายคือตามคำแนะนำที่ทางเรียกว่าทางนักวิชาการหรือว่าทางผู้ผลิตเองเนี่ยเขาให้คำแนะนำไว้เพราะว่าจริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะอนุญาตให้เขามีการผลิตเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องแสดงในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของการผลิตอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็
อืม
ข้อกำหนดต่างๆในหลายๆอย่างแล้วก็วิธีการในเรื่องของการใช้นะครับว่าการใช้เหล่านั้นเองเนี่ยจะต้องใช้ในสถานะแบบไหน
ครับ
เพราะว่าถ้าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเองเนี่ยกำหนดไว้ว่าไม่ควรใช้ใน การบรรจุอาหารที่มีอุณหภูมิสูงเกินกว่า 80 องศาอะไรต่างๆพวกนี้เราก็พยายามอย่าให้
ครับ
เราต้องไปใช้ในลักษณะของการที่จะใช้ให้มันเกิดอุณหภูมิมันมากขนาดนั้นอะไรต่างๆเป็นต้นหรือลักษณะของการที่
อืม
เกิดการ บุบหรือว่าเกิดการฉีกขาดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆพวกนี้ของบรรดาพลาสติกต่างๆเหล่านี้นะครับอะไรต่างๆพวกนี้เองจริงๆเนี่ยก็คือถ้าเราที่พูดง่ายคือ มีทางออกที่ดีเนี่ยก็คือยังไม่ควรที่จะต้องใช้ต่อพูดง่ายคือเปลี่ยนอันใหม่มาใช้
ครับ เปลี่ยนซะอืม
จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันหมายความมาตรฐานเดิมที่เขาทำไว้แต่เดิมเนี่ยมันเริ่มเสียแล้วเพราะว่ารูปร่างเปลี่ยนไปแล้วก็มันเริ่มเกิดการฉีกขาดแล้วเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าไอ้ตัวองค์ประกอบต่างๆเหล่านั้นมันก็มีโอกาสที่จะหลุดออกมาจากรอยฉีกขาดอะไรต่างๆตัวนั้น
ครับ อืม
กันนะแล้วก็ตัวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวัตถุประสงค์ของพลาสติกในแต่ละประเภทก็ต้องดูด้วยว่าเขากำหนดไว้เพื่อที่จะให้เป็นประเภทอะไรประเภทที่จะ
ครับ
ใช้กับสำหรับ อุณหภูมิสำหรับของแช่เย็นนะอะไรต่างๆพวกนี้หรือสำหรับในลักษณะของอุณหภูมิที่เป็นความร้อนได้
ครับ
ในระดับใช้เข้าไมโครเวฟได้อะไรต่างๆพวกนี้ตัวไหนที่ไม่ได้ให้คำแนะนำในการที่จะเข้าไมโครเวฟเราก็อย่าเอาเข้าไมโครเวฟอะไรต่างๆแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ใช้ให้ถูกนะครับตามข้อกำหนดต่างๆที่เขาทำขึ้นมาครับ
อา อืมครับอาน่าสนใจเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับเดี๋ยวรอให้จริงๆก็ไม่ควรจะรอแต่ว่าเราก็ควรระมัดระวังตัวเองด้วยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ครับก็คือต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็พยายามที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ มีมาตรฐานของมอก.ที่ชัดเจนนะครับเพราะตอนนี้เองจริงๆเนี่ยหน่วยงานทางด้านมาตรฐานอุตสาหกรรมเองเขาก็พยายามที่จะควบคุมทางผู้ผลิตอยู่นะครับแล้วก็มีมาตรฐานมอก.อะไรต่างๆกำหนดไว้นะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือคำเตือนต่างๆที่กำหนดไว้นะครับในส่วนของตัวบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่ผู้ประกอบการเขาให้คำแนะนำไว้ก็